สวัสดีครับ นี่มาพอกับอีกคันหนึ่งครับที่ว่าเพิ่นมาเข้าคิวไว้มื้อนี้เพิ่นก็พร้อมแล้วเพิ่นเอามาติดตั้งแล้วครับ ไอ้ที่ว่าเห็นอยู่นี่นะครับ นี่คือเป็นตู้ที่ว่าชุดเพิ่นติดมาครับ แต่ว่า บัดนี้เพิ่นจะมารื้อออกครับแต่ว่า ก็คือเพิ่นบ่เอาตู้นี้เนาะ อ่าก็คือสิรื้อรื้อตู้ครับเฮ็ดใหม่ อ่าอันนี้คือว่าเพิ่นไปเฮ็ดมาจากหม้องอื่นล่ะอืม บัดนี้เพิ่นสิมาได้เพราะว่าแต่ว่าเอาพวกดอกพวกหยังนี่เอาคือเก่าครับ อันนี้เป็นของ Formula X ครับที่ว่าทั้งดอกเลยดอกซับสิบสองนิ้วครับเนี่ยของ Formula X แล้วก็พวกแหลมพวกหยังคือกันครับของ Formula X แม้แต่ครับนี่ก็คือกันครับซับนี่ก็เป็นของ Formula ก็คือเพิ่นสิมา รื้อตู้นี้ออกเลยครับบัดนี้ให้ทางแอบดังนี่ ดีไซน์ใหม่ครับก็คือสิ บัดนี้นั่นก็คือสิหันตู้ของในครับก็คือเฮ็ดตู้ใหม่ เฮ็ดตู้ใหม่ขึ้นมาครับแล้วก็สิเอา port เนี่ย หันไปไว้ข้างในครับเดี๋ยวมาเบิ่งว่าดีไซน์เป็นแบบ วี ไอ พี กับงานอ่าเสียงเสียงแบบดังใน Toyota Fortuner สิเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาคอยติดตามกันไปนำกันครับว่าสิเป็นแบบไหนแต่ว่าชุดไอ้ดอกลำโพงอีหยังหูนี่เนี่ยคือชุดเก่าครับแต่ว่าตู้ที่เฮ็ดใหม่ อ่าตู้เป็นตู้ใหม่เลยอันนี้ก็ตู้ที่เพิ่นเฮ็ดมาจากหม้องอื่นล่ะแต่ว่า เพิ่นมาบ่เอาละ เดี๋ยวสิให้แอบดังดีไซน์ให้ใหม่เฮ็ดให้ใหม่ตู้ ก็เลยเดี๋ยวสิมา เฮ็ดให้ใหม่เพิ่นใหม่ กับงาน ใน แบบ วี ไอ พี อย่างน้อยพี่น้องเดี๋ยวสามารถเบิ่งว่าสิเป็นจังไดกับตู้ซับ ของแอบดังครับ สิรื้อออกไม่เฮ็ดไม่เบิดเลยครับนี่ ใน Toyota Fortuner สวยๆงามๆของคนนี่แหละ เดี๋ยวมาคอยติดตามไปนำกันว่าจะเป็นจังไดก็คือสีเฮ็ดภายใน นี่ครับ ภายในก็คือสีวางตู้หันหน้า อ่าแล้วก็ ดอกเข้ามาข้างในพอดก็ส่งเข้ามาข้างในครับแล้วก็สิเฮ็ดมองขึ้นเป็นรูปทรงใหม่ ลวดลายแบบ วี ไอ พี ครับ ใน Toyota Fortuner คันนี้นะครับนี่โอเคเดี๋ยวมาติดตามไปนำกันว่าสิสวยงามส่ำใดว่าสิเสียงดีเสียงหยังส่ำใดครับ งานของแอบดังครับใน Toyota Fortuner ครับผม ในพบได้พอกันแน่นอนครับ มาแล้ว เดี๋ยวติดตามไปนำกัน สร้างพงกำลังติดตั้งคันนี้อยู่กำลังเดินระบบเนาะสร้างพง นี่คันหนึ่งที่ว่าของเสียใหญ่อันนี้ก็ได้ นี่ นี่ครับเดี๋ยวว่าเบิ่งกันว่าสิเป็นยังไงต่อไป กับ Toyota Fortuner ครับ นี่ครับ กำลังรื้อแล้ว รื้อเดี๋ยวสิเตรียมขึ้นตู้ไม้แล้วบัดนี้ครับนี่รื้อลงแล้วตู้นี่ อ่าฟอร์มูล่านี่ตู้ฟอร์มูล่าของ Fortuner นี่สั่งเสี่ยต้นเพิ่นมาโดยตรงเลยเป็นสร้างโดยตรงมาจากลพบุรี <laughs> สั่งมารื้อ Fortuner โดยตรง <laughs> เออสร้างเฉพาะทางเลยนี่เสี่ยต้นแล้ว มา นี่ครับ รื้อเบาะออก กำลังรื้อเบาะรื้อหยังนี่ครับนี่ ปลดเบาะปลดอย่างทั้งนั้นปลดแล้วนะ
หมดแล้ว
อ่าทั้งนั้นปลดแล้วเอาออกแล้ว เตรียมที่เฮ็ดเลยบัดนี้ดีไซน์ กำลังวางแผน เอาออกกันนี่แหละครับตัวสวิงอยู่เนี่ยนะ นี่ตัวสวิงอยู่นี่ครับขันตัวนี้ออกก็คือยกออกทั้งเบาะเลย อ่ายกออกแล้วบัดนี้ก็สิเฮ็ด ไม้ใส่เพิ่น อ่าสวยๆงามๆทั้งนั้นเอาออกแล้ว เอาสร้างเฉพาะทางมาโดยตรงเลยการรื้อ โอเคเดี๋ยวก็สิได้ ขึ้นแบบขึ้นหยังให้เพิ่นตู้นี่ก็สิยกลงเอาแต่ดอกซื่อๆบัดนี้ นี่หลังจากรื้อ เบาะแล้วก็มารื้อตู้มานะอ่ะเริ่มแล้ว งาน เดี๋ยวต้นก็สร้างต่อครับ นี่ เริ่มรื้อเริ่มรื้อ เพื่อจะได้วางแผนงานใหม่ ขันน็อตขันยังออกหมดแล้ว ทางนี้ครับเป็นสวาแล้ว มันดีมาเฮ็ดแบบใหม่ วี ไอ พี ว่าซั่นว่า
อืมร้อนหนึ่งอย่าง
นี่ครับเลือไป นั่นเบิดแล้ว อืม
สายไฟอ๋อสายไฟเป็นมาทางพี่
เลือออกเบิดแล้ว รื้อทิ้งแล้วอืม
นี่สายไฟ เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ดึงออกมาเลย
อ๋อมันมีสองฝั่งมันก็สองฝั่ง
เออสองหัวผมมีสองหัว
รื้อแล้วรื้อแล้ว
มาเสียเอาสวนทางเพศ
อ่าเอาไปเลย อันนี้ก็แมนนี่เลยบอลตัดก่อนเลย แต่มาต่อไปมีมีต่อไปไฟตึงไปเลย สายไฟอะไร อืม นี่นี่ตอนนี้ตอนนี้
รื้อออกแล้วทีละชิ้นแล้วนี่ เดี๋ยวต้นว่าจะเอาแต่นี่แล้วครับนะ
แถมแถมเขามีไล่
นี่ครับ รื้อแล้วรื้อแล้ว ไปแกะออกทีละชิ้นครับถอดทีละชิ้น
ใจเย็นเย็น
ไปเรื่อยๆ
งานง่ายเริ่มมาแล้ว
รื้อทิ้งรื้อทิ้งขึ้นชุดใหม่
มาเป็นหมอเนี่ยอาจารย์ไม่ได้มาเนี่ยอาจารย์มาแค่คนนี้เนี่ยอาจารย์ดิ้ง
อาจารย์จริงเดีย